สวัสดีครับ วันนี้มาทดสอบ Revo สองพันแปด นะครับ Turbo เอฟ ห้าสิบห้า แปรผัน อันนี้มี Interflex นะครับ Interflex สามนิ้ว มี Turbo เอฟ ห้าสิบห้า Flex นะครับ ไปเปลี่ยนเปลี่ยนไป เดินอินเตอร์ใหม่นะครับทั้งชุด อันนี้เป็น Revo สองพันแปด นะครับเกียร์ออโต้ เดี๋ยวเราไปวิ่งทดสอบกันครับ อันนี้เป็น Revo สองพันแปด นะครับ ขับสอง มีกล่อง Super Four ครับ ให้ดูกล่องหน่อย กล่อง Super Four ด้านล่างยกหัวฉีด แล้วก็มี remap นะครับ ปลดล็อกความเร็วปลาย อันนี้มีโมเกียร์แล้วนะครับ โมเกียร์ที่ ที ที Racing นะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบ การติดบูช กัน เทอร์โบ เอฟ ห้าสิบห้า แปรผันนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงยางฟรีนะครับ เกียร์จับแน่นนะครับ ต่อเกียร์ไม่มีลื่นเลยครับ โอเคครับ รถเยอะครับวันนี้ ฝากไว้เป็นทางเลือกครับ ขอบคุณครับ